เชิญค่ะ
เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจิราภาแป้นลาภ จบมาจาก ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาเกษตรผสมผสานค่ะ
ข้อดีและข้อเสียของคุณคืออะไรคะ
ข้อดีนะคะ ขยันหมั่นเพียรค่ะ ข้อเสีย พูดไม่ค่อยเก่งค่ะ
ความสามารถพิเศษของคุณคืออะไรครับ
ความสามารถพิเศษนะคะ มีความอดทนในการทำงาน ทำงานไวค่ะ
ทำไมคุณถึงอยากทำงานที่นี่คะ
มาหาประสบการณ์และการเรียนรู้ของงานค่ะ
คุณต้องการทำงานตำแหน่งอะไรคะ
การบัญชีค่ะ
คุณต้องการเงินเดือนเท่าไหร่ครับ
15,000 ถึง 20,000ค่ะ
ทำไมเราต้องรับคุณเข้าทำงานคะ
มีคุณสมบัติ ที่คุณต้องการค่ะ
คุณไม่ชอบคนแบบไหน
ไม่ชอบคนไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่มีความรับผิดชอบค่ะ
คุณพร้อมจะเริ่มงานเมื่อไหร่ครับ
พร้อมเริ่มงานวันนี้แล้วค่ะ
จบแล้ว